สวัสดีค่ะทุกคน ก็พบกับ Little.plaire อีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะแพรก็จะมา unpack ของค่ะ เย้ ด้วยความที่แพรนะคะมี flight ไปที่ประเทศญี่ปุ่นริตะนะคะ เลโอเวอร์ที่ประเทศญี่ปุ่นแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นนะทุกคน ส่วนใหญ่แล้วลูกเรือนะคะเขาก็จะออกกันไปแบบไปทานไปกินซูชิไปแบบไปบริเวณแถวๆรอบๆในเมืองนาริตะอะไรเงี้ยหรือว่าไปวัดนะคะ แต่อย่างทริปที่ผ่านมาของแพรอะไรอย่างงี้นะคะ มันเป็นช่วงที่ มี ซากุระมันเริ่มบานพอดีละที่อยู่ใกล้ๆกับวัดวัดนาริตะนะคะ เราก็ไปมากับเพื่อนคนไทยนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ พอไปเสร็จใช่ไหม เราก็ได้ไปช้อปปิ้งค่ะทุกคน ของที่ทุกคนเห็นอยู่ข้างหลังนี้นะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ แพรก็ไปมาที่ห้างที่ชื่อว่า Aeon Mall นะคะ เอาจริงๆอะ <coughs> ที่ญี่ปุ่นอะแพรไม่ค่อยมีความรู้แบบ คือแพรไม่ได้ค่อย plan การเดินทางเท่าไหร่ว่าเออไปญี่ปุ่นจะต้องไปทำอะไรหนึ่งสองสามสี่นะคะ แต่คือได้ยินมาจากเพื่อนที่เขาไปกันหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไปช้อปปิ้งกัน แล้วของที่เราไปช้อปปิ้งมาเยอะมากที่สุดนั่นก็คือ ดองกี้ค่ะทุกคน เราทั้งหมดนี้นะคะ ในถุงนี้สองถุงนี้ก็คือได้มาจากดองกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้แพรก็จะมา unpack เนาะว่าแพรซื้ออะไรมาบ้าง แพ็คของแล้วนะตื่นเต้น แพรอยากจะบอกทุกคนว่าคือแพรไปญี่ปุ่นมาตอน ต้นมีนาใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็คือ วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาแล้วที่แพรอัดคลิป คือแพรดองมาเกือบเดือนทุกคนที่แพรไม่ได้มาแกะ เพราะว่าแพรมีบินตลอดแล้วทีเนี้ยแพรตั้งใจจะอัดคลิปด้วย ก็เลยไม่มีเวลาแกะ เพราะฉะนั้นเรามาแกะพร้อมกันเลยนะทุกคน เอาที่ถุงแรกก่อนนะคะ ก็คือถุงนี้นะทุกคน มาดูกันว่าเราอะซื้ออะไรมาจาก ดองกี้บ้าง ถุงนี้นะคะ ทั้งหมดจะเป็นของในดองกี้ที่แพรได้มานะทุกคน ตื่นเต้นมากแม่ คือ คือมันไม่ได้แกะมา อุ้ยหอมอะ คือเราไม่ได้แกะมาประมาณเดือนหนึ่งอะทุกคนแบบเกือบเดือน ตั้งแต่เราไปญี่ปุ่นมา อย่างแรกที่เราไปซื้อมาก็คืออันนี้นะคะทุกคน อันนี้คือ คือแพรเห็นตามรีวิวแหละ แพรว่าที่ไทยก็มี คือมันเป็นน้ำยาที่แบบเราหยดลงไปในโถส้วมแล้วทำให้มันมีกลิ่นหอมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ คือแพรไปซื้อที่ญี่ปุ่นอะแพรไม่แน่ใจ แพรจำราคาไม่ได้แล้วด้วย แต่ว่าถ้าญี่ปุ่นน่าจะอยู่ที่ประมาณไม่เกินหกสิบบาทประมาณนี้นะคะ อันนี้อย่างแรก อย่างต่อมาก็คืออันนี้เลยค่ะทุกคนที่พ่นจมูกนะคะ คือ เอ่อน้องคนไทยที่เขาไปด้วยอ่ะคือเหมือนเขาเห็นว่าแพรป่วย ซึ่งแพรป่วยมาตั้งแต่ไฟตั้งแต่เดือนที่แล้วตั้งแต่กุมภามีนาแพรก็ป่วยมาตลอดนะคะ คือเป็นหวัดอะไรเงี้ย แล้วน้องเขาก็เลยบอกว่าเออแบบพี่แพรลองซื้อที่พ่นจมูกไหมอะไรเงี้ย มันเป็นของญี่ปุ่นแล้วมันดีแล้วมันไม่มี มันไม่มีอะไรสักอย่างนึงนี่แหละแพรจำไม่ได้แล้ว ก็คือน้องก็เลยบอกว่าให้มันให้ให้แพรลองซื้อ แล้วพอแพรซื้อมาแล้วแพรมาลองใช้อะทุกคน คือมันดีมาก มันเป็นตัวที่แบบช่วยชีวิตได้ดีมากๆนะคะ แบบดีจริงๆ ต่อมาเป็นอันนี้ทุกคน ก็คืออันนี้ที่แพรซื้อมานะคะ เป็นที่ฉีดสิวที่หลังนะคะ ที่หลังที่หน้าอก เพราะว่า แพรอะแพรไม่แน่ใจว่าแพรแพ้อะไรหรือเปล่า บางทีอะแบบ มันขึ้นสิวมาตลอดตรงช่วงแบบตรงช่วงนี้อะไรเงี้ย แพรก็เลยอ่ะเดี๋ยวซื้อมาลอง แล้วถ้าดียังไงเดี๋ยวแพรจะมารีวิวนะคะทุกคน อันนี้ถ้าใครเคยใช้ก็สามารถแบบคอมเมนต์บอกกันได้นะว่ามันดีหรือเปล่า ต่อมาอันนี้ตัวดังทุกคน คือ คือแพรไปดูรีวิวมาใช่ป่ะว่าแบบเออถ้าไปญี่ปุ่นแล้วมันต้องซื้ออะไรอย่างเงี้ย แล้วแพรก็ไปเจอตัวนี้เว้ย เป็นเจลแต้มสิว เดี๋ยวแพรจะมาลองใช้เพราะว่าช่วงนี้คือสิวขึ้นหนักมาก สิวขึ้นแบบขึ้นแบบ สมมุติว่าสองเม็ดบนหน้าหายใช่ปะหายปุ๊บ ขึ้นมาอีกสองเม็ด สองเม็ดนี่หายขึ้นมาอีก ขึ้นมาทำไมเยอะแยะมากมายก็ไม่รู้ ต่อมานะคะทุกคน อันนี้คือ the must item ที่ ลูกเรือต้องมีหรือเปล่า แพรไม่แน่ใจ แต่แพรสำหรับแพรมันสำคัญมาก เพราะนี่คือ อันนี้มันเป็น เอ่อ hot pack กับทุกคน อันนี้ คือแพรไป แพรไปสวิตเซอร์แลนด์มามั้งแล้วมันอะอากาศมันหนาวมาก แบบหนาวมาก แล้วก็มีลูกเรือต่างชาติคนหนึ่งใช่ไหม เขาอะ เอาอันเนี้ยออกมา แล้วเขาก็ เหมือนแบบแบ่งมาให้แพรแล้วแพรถามว่าเออมันคืออะไร คือแพรอะไม่เคยคิดถึง ไม่เคยนึกถึงเลยว่า hot pack ปกติอะถ้าเราเห็นตามแบบพวกเกาหลีอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแบบในซีรีส์เกาหลีหรือในแบบรายการเกาหลีที่เราดูกันอะช่วงเวลาอากาศหนาวๆที่เขาถ่ายกันเขาก็จะใช้ hot pack ตัวนี้ใช่ป่ะแต่แพรอะนึกไม่ออกเลยเว้ยแบบนึกไม่ออกว่า อะไรตัวช่วยอะไรที่มันจะช่วยให้เราแบบคลายหนาวได้อะจนแพรมาเดินดองกี้แล้วแพรถึงเจอว่าเอ้าเฮ้ยทำไมเราไม่ซื้อกลับไป แพรก็เลยได้อันนี้กลับมานะคะ ทุกคนแบบแพ็คหนึ่งเลยจริงเต็มๆ แล้วราคาถูกมากประมาณสองร้อยสามสิบกว่าบาท ต่อมาอันนี้ก็เป็นถุงสุญญากาศนะคะ ทุกคนที่ญี่ปุ่นขายประมาณ อันนี้แพรได้มาประมาณสองร้อยมั้ง แต่ปัญหาก็คือแพรได้ถุงมาแต่แพรไม่มีเครื่องดูดฝุ่นที่อาบูดาบี ก็เลยต้อง คงว่าคงคิดว่ายังไม่ได้ใช้นะคะทุกคน เพราะว่าจะเอามาใส่เสื้อพวกแบบเสื้อขนเป็ดเสื้ออะไรที่มันหนาๆ เวลาแบบพกในกระเป๋าลูกเรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันจะได้แบบประหยัดพื้นที่ แต่แพรไม่มีเครื่องดูดฝุ่นที่นี่ค่ะ ก็คือพักก่อน เดี๋ยวจะต้องกลับไปซื้อเครื่องดูดฝุ่นเล็กๆที่ไทย ต่อมาอันนี้เป็นสเปรย์น้ำแร่ฉีดหน้านะคะทุกคน คือยี่ห้อเนี้ยแพรไม่รู้ว่ามันดังหรือเปล่า เพราะว่าปกติแพรใช้แต่ของ เอ่อ EVEANDBOY ใช่ปะที่มันเป็นสเปรย์ของ EVEANDBOY อะแล้วอันเนี้ยด้วยความที่ของ EVEANDBOY มันหมด แล้วแพรไม่มีไฟกลับไทยเลย แล้วแพรก็ไม่ได้กลับไทยเลย แพรก็เลยไปตุนอันนี้มา ซึ่งแพรว่าราคามันแรงมากอะแพรแพรไป search ในพวกแบบแอปส้มอะไรเงี้ย คือราคามันไม่ได้แรงเท่าญี่ปุ่น แต่ญี่ปุ่นในดองกี้คือแรงมาก ชิ้นต่อมาก็คืออันนี้ค่ะ อันเนี้ยมันเป็น มันเป็นแผ่นแปะประจำเดือนอะที่ซื้อมาเพราะว่า นี่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ปวดประจำเดือนทุกเดือน แบบทุกเดือนจริงๆทุกคนไม่รู้ว่าปวดอะไรขนาดนั้น แล้วแพรรู้สึกว่าอันเนี้ยมันจะเป็นตัวช่วยที่ดี เพราะว่าข้างหลังแพรไปอ่าน คือแพรอ่านไม่ออกนะ อ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออก แต่เขาบอกว่าให้เราแบบไปแปะในไมโครเวฟอะไรเงี้ย แล้วก็ เอาไปอุ่นกี่นาทีก็ไม่รู้ แล้วก็เอามาประคบที่ท้อง ไม่รู้ว่ามันจะช่วยแค่ไหน เดี๋ยวถ้า มีโอกาสได้ใช้จะมารีวิวนะคะ เนื่องด้วยเนี่ยเป็นคนที่ชอบให้ห้องน้ำมาหอม แล้วเป็นคนที่เข้าห้องน้ำนานมาก เข้าห้องน้ำนานมากจริงๆ เราก็เลยรู้สึกว่า เราอยากทำให้ห้องน้ำเราหอม แล้วเราอะไปเคยไปเข้าห้องของ เอ่อพี่ลูกเรือท่านหนึ่ง แล้วเราไปเข้าไปเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ย แล้วเราเห็นว่าแบบในในห้องน้ำเขาว่าเขามีไอ้เจ้าตัวเล็กอย่างเงี้ย แบบดอกไม้อย่างเงี้ยทุกคนแปะแปะอยู่แล้วเราแบบ เฮ้ยมันน่ารัก มันน่ารักไม่พอแล้วมันหอมด้วย เราก็เลยรู้สึกว่าฉันจะต้องไปหาที่ญี่ปุ่น แต่ก่อนหน้านี้ที่แพรไปญี่ปุ่นแล้วแพรไปเดินดองกี้อ่ะ แพรหาไม่เจอเว้ย คือแพรเปิดรูปให้กับพนักงานเขาดูใช่ปะ เขาก็ยังหาไม่เจอ แล้วแพรก็เลยได้อีกตัวหนึ่งมา มันจะเป็นที่ปั๊มอ่ะ แต่ใช้งานยากมาก จนรอบที่สองที่แพรไปเดินดูอะ แพรกับเจอตัวเนี้ย เจอน้องตัวเนี้ย แพรก็เลยหิ้วมาสองอันเลยทุกคน เพราะว่าแพรไม่แน่ใจว่าแพรจะมี ได้ไปญี่ปุ่นเดือนหน้าหรือว่าเดือนไหนอีกอะไรเงี้ย เพราะบางทีขอไปบริษัทก็ไม่ได้ให้เรา เราก็เลย จัดมาสองอันเลยทุกคน เอ้ยสามอันอันนี้ด้วย ไปนะคะจะเป็นมาร์คของลูลู อันนี้นะคะ <coughs> อันเนี้ย ตั้งใจว่าจะซื้อของไปฝากเพื่อนที่ไทย เพราะว่าเดี๋ยวเดือนพฤษภาค่ะ แพรมีลีฟก็คือมี วันหยุดนะคะ ที่บริษัทเขาที่ขอไปแล้วบริษัทเขาให้มาประมาณ ห้าหก วันอะไรเงี้ยแล้วก็จะไปงานแต่งเพื่อนด้วย ก็เลยคิดว่าเออจะซื้ออะไรไปฝากเพื่อน ก็คิดถึงมาร์คขึ้นมา แต่ประเด็นคือตอนหยิบอะหยิบมาแค่ซองเดียว แต่เพื่อนที่กระบี่ก็คือ มีอยู่ประมาณ ห้าหก คนอย่างเงี้ย แล้วหยิบมาซองเดียวได้ไง ไม่ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเก็บไว้ใช้เองนะคะ เดี๋ยวถ้าได้มีโอกาสได้ไปเดี๋ยวจะมาซื้อไปฝากเพื่อน เพราะว่าเรารู้สึกว่ามาร์คลูลูเราใช้แล้วเราชอบมากจริงๆ คือเป็นที่ล้างเครื่องสำอางของ Bifesta นะคะทุกคน อันเนี้ยตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะซื้อเลย แล้วก็ไม่คิดไม่เคยคิดจะใช้แผ่นรีมูฟเครื่องสำอางอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเนื่องจากว่าเพื่อน ลูกเรือคนหนึ่งเขาฝากซื้อ แล้วเราเห็นราคามันถูกนะ ประมาณแบบถ้าเทียบเป็นเงินไทยประมาณร้อยเดียวอะเออเราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะงั้นเราซื้อด้วย เดี๋ยวจะเอาไว้พกไปแบบพวกเลโอเวอร์อะไรอย่างนี้ต่างๆเนาะ ดี เอช ซี ค่ะทุกคน คือแพรเป็นคนที่ชอบใช้ลิปมันมาก เห็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะแพรก็เลยแบบอยากลองดู เดี๋ยวจะลองมาลองใช้ดูว่ามันเป็นยังไง แล้วก็อันนี้เป็นแป้งนะคะ แป้ง อันนี้แป้ง แป้งดังหรือเปล่าไม่แน่ใจ ใช่ไหม แป้งตัวนี้ ก็คือที่ซื้อมาเพราะว่าอยากได้ลุควันแบบเบาๆสบายๆอะไรเงี้ย เวลาอยู่ที่แบบอาบูดาบีหรือว่าออกไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรเงี้ย ก็ไม่อยากแต่งหน้าหนาๆ ก็ซื้ออันนี้มาลองนะคะ ยังไม่เคยใช้เลยทุกคน เรารู้ว่ามันดังมากแต่เราไม่เคยใช้มาก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าถ้าใช้แล้วจะเป็นยังไง ถุงนี้นะคะ เหลืออยู่สองชิ้นแล้ว แบบ proud to present มาก เพราะว่าคาร่าผมนะคะทุกคน แบบไว้ หน้าม้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แบบหน้าม้า feel แบบหน้าม้าไม่กระดิกแบบลิซ่าอะไรอย่างงี้ แต่ว่าเราเอามาไว้รวบผมนะคะทุกคน เพราะว่าอะไรที่เราซื้อมา คือแพรซื้อมาสองอันเลยเว้ย อันเนี้ยเป็นยี่ห้อเดียวกัน แต่ว่า ซองเนี้ยมันเป็นสีชมพูใช่ปะ อีกอันนึงที่แพรซื้อมาแล้วแพรเอาไปใช้แล้วอะคือสีเหลือง ซึ่งแพรก็ไม่รู้ว่ามันแตกต่างกันยังไง เพราะว่ามันเป็นภาษาญี่ปุ่นหมดเลย แพรอ่านไม่ออก แต่ว่าแพรซื้อมาเพราะแพรรู้สึกว่าเออมัน มันเก๋ดี เพราะแพรเห็นใน TikTok อะมันมีแบรนด์ไทยแบรนด์หนึ่ง แต่ว่าด้วยความที่แพรไม่ได้กลับไทยเลย แพรก็ยังไม่ได้ซื้อนะคะ แต่เราไปญี่ปุ่นแล้วเราเจอเราก็ตำ ราคามันค่อนข้างแรงนะแพรว่า แต่แพรจำไม่ได้เลยว่าอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ ประมาณเกือบเกือบสองร้อยอ่ะ เออสองร้อยหรือสามร้อยแพรไม่แน่ใจ แต่ ลองใช้อันที่มันเป็นอีกสูตรหนึ่งที่มันเป็นสีเหลืองอะทุกคน คือดีมาก ลูกผมแพรเหมือนอย่างแพรบินไฟที่แพรใช้อยู่นะ ต่อแพรบินไฟประมาณเจ็ดชั่วโมงอะ ผมแพรคือดีแบบไม่มีชี้ฟูชี้เฟกขึ้นมาเลย มัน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 ดีมากทุกคน แล้วเดี๋ยวแพรมีไปเมลเบิร์นต่อเดือนหน้านะคะ เดี๋ยวแพรจะมาลองดูว่าอันเนี้ย มันจะเป็นยังไงกับ flight สิบสี่ ชั่วโมง <laughs> โอเค ต่อมาเป็นอันนี้ค่ะ อันนี้ กันแดดตัวนี้ แพรซื้อที่ไทยตรง Duty Free แพรจ่ายไปประมาณพัน เท่าไหร่ก็ไม่รู้อะแต่แพรมาได้มาที่ญี่ปุ่นในราคา หกร้อย บาททุกคน หกร้อย กว่าบาทนี่แหละจำไม่ได้ exactly ประมาณ หกร้อย เจ็ดร้อย นี่แหละ แต่มันถูกมาก ได้ไงที่ไทยในตรง Duty Free อะแพร ตัดบัตรไปประมาณพันหนึ่งอะพันนิดๆมั้ง ขนาดมีส่วนลดแล้วนะ แต่อันเนี้ย <coughs> หกร้อย ก็คิดอยู่ว่า อ้าว ทำไมไม่ซื้อมาอีก อยากได้อีก คือมันแบบอยากตุนอะทุกคน ขนมนะคะ เป็นคิทแคท คิทแคทชาเขียว อันนี้ซื้อมาในซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกัน ก็หิ้วมาในซูเปอร์มาร์เก็ต เพราะว่าตอนนั้นอยากกินมาก แต่ว่ารอมารีวิว unpack ก่อน ยังไม่ได้กินเลย แล้วก็มีอันนี้นะคะ ทุกคน เป็นลิป เป็นลิป Maybelline ที่ซื้อที่ไทยก็ได้ หรือซื้อที่ไหนก็ได้ แต่ซื้อที่ญี่ปุ่น เพราะว่าไปดูคลิป TikTok คลิปหนึ่งแล้วเขาอะรีวิวแล้วเขาใช้สีลิปนี้แล้วมันสวยมาก แต่งหน้าสายฝอ แล้วฉันนะอยากแต่งหน้าสายฝอ อยากทาลิป แล้วสีเนี้ยไม่เคยมีมาก่อน แบบไอ้สีเนี้ยเคยมีมาเมื่อแบบสามปีที่แล้วมั้ง ตอนนั้นที่แต่งหน้าแบบแน่นๆหนักๆอะไรเงี้ย แต่หลังๆคือไม่ซื้อสีแบบนี้เลย เพราะขี้เกียจแต่งหน้า จนมาเจอคลิป TikTok ของพี่คนนึงก็เลยตำมานะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นลิปอีกเช่นเดียวกันทุกคน เป็นลิปของแบรนด์เนี้ย อันเนี้ยมันเป็นแบบ feel แบบ creamy creamy ตอนที่แพรลองนะคะ ซึ่งน้องคนไทยเขาก็ซื้อมาแพรก็เลยซื้อตามน้องเขา เพราะว่าน้องเขาบอกว่าสีสวย ฉันก็เลยจัดมาเลย ต่อไปอันนี้เป็นเกี่ยวกับผมนะคะทุกคนที่เราซื้อมาเหมือนเป็นมันเป็น hair mask อะเป็นมาร์คผมที่แพรซื้อมาเพราะว่ามันเป็นแบบมันเขียนว่า the best seller ป่ะแบบ number one อะไรสักอย่างหนึ่งอะ American ranking something แพรก็เลยซื้อมาเดี๋ยวแพรจะมาไว้ลองนะคะว่ามันเป็นยังไงไม่ได้เลยนะคะแล้วก็ซื้อ Heattech นะคะของ Uniqlo มา เออราคาก็ ราคาพันพันเก้าเยนอะทุกคนตีเป็นเงินไทยกัน เนี่ย ราคาแพรว่า แพรว่าราคาก็ก็ถูกกว่าไทย นิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้ถูกมากขนาดนั้น ถูกกว่าไทยประมาณร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ยเออก็ไม่ได้ถูกถูกแบบถูกเวอร์ Uniqlo ที่ญี่ปุ่นก็ไม่ได้คือมันก็ถูกกว่าไทยแต่มันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากอืม แล้วก็อันนี้เป็นลิปที่แพรเคยรีวิวไป ทุกคนไปดูคลิปก่อนหน้าที่เป็นรีวิวลิปสติก for Etihad Flight นะคะ ก็คือ ลิปสติกเซซาเน่ที่แพรใช้ไปบิน แต่ว่ารอบนี้แพรซื้อมาเป็นแบบ everyday look แพรซื้อสีชมพูมา แบบชมพู ชมพูติดแดงๆ คือตอนนั้นอะทำไมถึงซื้อสีนี้มา ก็ไม่รู้นะ งง เนี่ยซื้อสีนี้มาทุกคน แต่ปกติอะแพรเป็นคนไม่แต่งหน้า แพรไม่คนแพรเป็นคนไม่ค่อยทาปากสีนี้อยู่แล้วไง ทาปากสีแดงล่าสุดตอนสมัครกาตาร์แอร์เวย์อะ แล้วหลังจากนั้นฉันก็ไม่ทาสีแดงเลยแล้วซื้อมาหรือหยิบผิดก็ไม่รู้อะน่าจะหยิบผิด น่าจะหยิบผิดปะแพรซื้อแถวแถววัดนาริตะนะคะ มันจะมีระหว่างทางเดินที่เดินไปวัดอะทุกคน มันจะมีร้านชาเขียวร้านหนึ่งน้องคนไทยบอกว่าอร่อยมาก แบบพวกไอติมอะไรเงี้ย แล้วแพรไม่ได้กินไอติมตอนนั้นเพราะว่าแพรเป็นหวัด แพรก็เลยกิน เอ่อชาเขียวที่มันเป็นแบบ ชาเขียวร้อนอะแทนอะแล้วมันอร่อยมากทุกคน แพรก็เลยซื้อแบรนด์ซื้อผงซื้อที่ชงแบบของเขามาตัวเนี้ย แต่แพรก็ยังไม่ได้ลองกินเพราะแพรจะมาแพ็คก่อน เนี่ยทุกคนมันเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะมาชงกินกันว่ามันเป็นยังไง แต่ตอนที่เขาชงให้แพรมันอร่อยมากแบบอร่อย อร่อยเลย แล้วรอบหน้าถ้าได้ไปญี่ปุ่นอีกจะไปกินไอติมร้านเดิม เพราะว่า ตอนนั้นเราไม่ได้มีโอกาสได้ชิมของน้องเขาด้วย แล้วก็เราก็ไม่ได้กินด้วย เพราะว่าเราป่วยนะคะ แต่ว่าเราได้ชาเขียวมาแทน เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะไปลองกันใหม่ โอเคทุกคนมาถึงถุงที่สองนะคะ ถุงที่สองของเรามาดูกันว่าเราอ่ะซื้ออะไรมาจากดองกี้ของญี่ปุ่นบ้าง อย่างแรกก็คือผ้าอนามัยนะคะ ที่ซื้อมาเพราะว่ามันถูกมาก ราคามันไม่แพงเลย เราก็เลยตำมา ซื้อมาสองอันเลยของแบรนด์อันนี้ ที่ไทยก็มีแต่ก็คือหิ้วมาเพราะไม่ได้กลับไทยนะคะก็อันนี้เป็นน้ำหอมนะทุกคนที่เอาไว้ตั้งพวกแบบในห้องน้ำในห้องนอนอะไรเงี้ยแพรรอบที่แล้วอะแพรซื้อมาจากดองกี้อะแพรซื้อสีชมพูมาใช่ปะมันเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์แล้วมันหอมมากแบบเหมือนพอพอแพรกลับมาจากแลนด์ใช่ไหมแล้วก็เข้าไปในห้องอะไรเงี้ยเปิดมาห้องหอมกลิ่น กลิ่นหอมแบบหอมพร้อมนอนเลยอะแล้ววันเนี้ยแพรก็เลย รอบเนี้ยแพรก็เลยเปลี่ยนซื้อมาเป็นสีขาวดูนะคะ เพราะว่าในห้องแพรมันเป็นแบบแนวขาวๆ แพรก็แบบอยากให้มันเข้ากับห้องก็เลยซื้อสีนี้มา นี่ต่อมาอันนี้เหมือนเดิมเลยเป็นถุงสูญญากาศที่ซื้อมาตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้เพราะว่าไม่มีเครื่องดูดฝุ่น ที่ ที่ ที่งงว่าเอ่มซื้อที่อาบูดาบีก็ได้ไหมทำไมถึงซื้อที่มาที่ญี่ปุ่นเลยเหรอ เป็นน้ำยา มันเป็นน้ำยาซักผ้า ทุกคน น้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่ม ทุกอย่างใช้รวมกันได้ เป็นถุงแบบนี้นะคะ ทุกคนราคามันถูกมาก แล้วที่แพรซื้อยี่ห้อนี้มาเพราะอะไรรู้ปะ เพราะว่าตอนที่แพรไปลอง tester อะมันหอมมาก หอมแบบตะโกน แต่เขาอะคือแพรอยากได้ packaging แบบนี้เว้ย เนี่ย packaging ที่แบบที่ตรงนี้มันโชว์อะแต่คือแพรหาแล้วมันไม่เจอ มันมีแต่ถุงแบบเนี้ย และไอ้ถุงแบบเนี้ยมันเสี่ยงมาก ถ้าสมมติว่าเราเอามาโหลดในกระเป๋า หรือว่าไปมันไปกระทบอะไรนิดหน่อย มันก็อาจจะแบบถุงมันก็อาจจะแบบว่าทำให้แบบแตกอะไรเงี้ยเนาะ แต่ก็ยังเสี่ยงที่จะซื้อมา <laughs> เพราะว่ากลิ่นมันหอมแล้วเราหาแบบขวดไม่เจอ ก็เลยได้อันนี้มาแทนนะคะทุกคน รอบนี้แพรหมดประมาณ ถ้าค่าดองกี้ทั้งหมดก็เกือบเกือบประมาณ สามพัน ได้ ที่แพรรู้สึกว่ามันก็จำเป็นอะไรเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่าราคามันก็ถูก มันก็ไม่ได้แบบว่าราคาบางอย่างมันราคาแบบ มันก็ถูกกว่าที่ไทย ไม่ ไม่ใช่สิ เอาไปเทียบกับที่ไทยไม่ได้ มันถูกกว่าที่อาบูดาบีนะคะทุกคน เพราะว่าบางทีอะอาบูดาบีอะบางอย่างอะแพงมาก แพงแบบแพงจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นอะถ้าเรามีโอกาสไปประเทศที่มันแบบพวกแบบของใช้หรือของที่จำเป็นถูก เราก็ควรที่จะแบบซื้อมาตุนไว้อย่างเรานะคะ ก็คือต้อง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 ตุนไว้แหละ โอเค สำหรับคลิป unpack นะคะ แพรก็ขอจบไว้แค่นี้นะคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะ เป็นคลิปสั้นๆเล็กๆที่มาแบบ เอ่อ เปิดของ unpack กันนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แพรด้วยนะคะ บ๊ายบาย